สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็กซ์ วัน นี้นะครับ จะมีสรรพคุณดูแลเกี่ยวกับสุขภาพภายในของคุณสุภาพสตรีไม่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับปวดท้องประจำเดือนอ่ารู้สึกปวดหน่วง ปวดเสียวก่อนหรือหลังประจำเดือนจะมานะครับ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหนาวในอกตกขาว หนาวในตกเขียวตกเหลืองมีกลิ่น เริ่มคันภายในตรงนั้นนะครับ และทำความสะอาดเกี่ยวกับติดเชื้อเรื้อรังได้ด้วย ขจัดกลิ่นกลิ่นของอืมเรียกว่ากลิ่นภายในของคุณสุภาพสตรีทุกกลิ่นนะครับ ตรงนั้นจะช่วยฟื้นฟูดูแลเกี่ยวกับความฟิตกระชับความเฟิร์มสำหรับท่านสุภาพสตรีที่ไม่ได้อยู่ไฟนะครับ ตรงนี้อ่าต้องเป็นเขาเรียกว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับตัวคุณสุภาพสตรีเองนะครับ เพราะว่าจะช่วยดูแลเกี่ยวกับน้ำนมน้ำนมเกี่ยวกับทำความสะอาดหลังคลอดได้ด้วยตรงนี้นะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ เอ็กซ์ วัน นะครับ เอ็กซ์ วัน นี่คือสุดยอดของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เสริมทั้งภายในภายนอกผิวพรรณไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหน้าตาออร่านะฮะก็จะได้กลับคืนความสาวความสวยขึ้นมาด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็กซ์ วัน ของคุณหมอเสงครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ อยากจะเอาไปช่วยแก้ปัญหาภายในของคุณสุภาพสตรีทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะที่ผมพูดมาทั้งหมดเกี่ยวกับพวกมดลูกประจำเดือนซีสต์ช็อกโกแลตซีสต์อะไรเงี้ยก็ทักทายมาใน Messenger ของผมได้นะครับ วันนี้เรามาแนะนำแค่นี้ครับ สวัสดีครับ